สวัสดีครับ ผมนายชัชสิพงษ์เงินกลมธินากร ป่วยเป็นโรคความดัน เบาหวาน และพาร์กินสัน ตอนนี้ได้ใช้ ยาของด็อกเตอร์แก้มหอม ณ ลานช้าง อาการดีขึ้นมาก เดินได้ ระยะไกล ร้อยเมตร สองร้อยเมตรได้ครับ แต่คราวนี้มันมีปัญหาตรง เวลาพูดมันจะเก่งหัว สายไปสายมาพูดไม่ออก ครับ และยังเจ็บ ขาพับ ทั้งสองข้าง จากเอวลงมา ถึงน่อง ยืนหรือเดินนานๆ ก็จะเจ็บ ไอ้ก็จะชาฝ่าเท้าทั้งสองข้าง แล้วต้องนั่งลงสักพักแล้วค่อยเดินใหม่ค่อยยืนใหม่ แต่บางครั้ง เดินตัวตรงไม่ได้ต้อง ก้ม เดินและทนเจ็บ เอา อาการเกร็งก็เป็นบางเวลา ครับ ขอขอบพระคุณ ด็อกเตอร์แก้มหอมณลานช้าง และจิตอาสา โคราช ที่ดูแลเป็นอย่างดี ขอบพระคุณครับ
เมื่อความดีของคนนั้นหล่นหาย เมื่อกฎหมายอยู่เหนือชีวิตคน เมื่อคนรวยไม่แบ่งปันให้คนจน แล้วสังคมจะเดินไปอย่างไร เมื่อความ